นิทานเรื่อง หุ่นไล่กาคืนชีพ กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาของลุงบุญ มีหุ่นไล่กาตัวหนึ่งยืนตระหง่านอยู่ มันถูกสร้างขึ้นมานานหลายปีแล้ว ตัวหุ่นทำจากไม้ไผ่ผุๆสวมเสื้อผ้าเก่าๆที่ขาดวิ่น และมีหม้อดินเผาครอบเป็นหัว ใบหน้าของมันถูกวาดด้วยสีดำจนดูน่ากลัว โดยเฉพาะในยามค่ำคืนที่แสงจันทร์ส่องสลัวสลัว หุ่นไล่กาตัวนี้ดูเหมือนจะเฝ้าทุ่งนาของลุงบุญมานานแสนนาน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของทิวทัศน์ไปแล้ว ลุงบุญเป็นชาวนาผู้แก่ชราที่ใช้ชีวิตอยู่กับทุ่งนามาทั้งชีวิต เขาไม่เคยคิดว่าหุ่นไล่กาตัวนี้จะมีความพิเศษอะไรไปมากกว่าการเป็นเพียงสิ่งของที่ใช้ไล่นกกา แต่แล้วในคืนเดือนมืดสนิท คืนที่ลมพัดแรงจนต้นข้าวพลิ้วไหวเป็นระลอกรอบ ลุงบุญก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากกลางทุ่งนา เสียงนั้นคล้ายกับเสียงไม้เสียดสีกัน ดังเอียดอาด สลับกับเสียงครืดคราดเบาๆ ลุงบุญคิดว่าเป็นเพียงสัตว์ป่าที่เข้ามาหากินในทุ่งนา จึงไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนัก แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังต่อเนื่อง และดูเหมือนจะใกล้เข้ามาเรื่อยๆด้วย ด้วยความสงสัย ลุงบุญจึงตัดสินใจลุกขึ้นจากที่นอน คว้าตะเกียงน้ำมันและเดินออกไปดูที่ทุ่งนา แสงตะเกียงส่องสลัวสลัวไปตามคันนาที่มืดมิด ลุงบุญเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงกลางทุ่งนา และเขาก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น หุ่นไล่กาตัวนั้น มันไม่ได้ยืนนิ่งอยู่กับที่เหมือนทุกคืน มันกำลังเคลื่อนไหว แขนไม้ของมันค่อยๆยกขึ้นลงช้าๆ หัวของมันหันไปมาอย่างเชื่องช้า ราวกับกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ลุงบุญยืนนิ่งตัวแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว เขาไม่เคยคิดเลยว่าหุ่นไล่กาที่เขาทำขึ้นมาเองจะสามารถเคลื่อนไหวได้ และเมื่อหุ่นไล่กาหันหน้ามาทางเขา ดวงตาที่ถูกวาดด้วยสีดำก็ดูเหมือนจะจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่มีชีวิตชีวา แต่กลับเต็มไปด้วยความน่ากลัว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา หุ่นไล่กาก็เริ่มตามหลอนลุงบุญ มันไม่ได้ทำร้ายเขาโดยตรง แต่มันจะปรากฏตัวในที่ต่างๆ รอบบ้านของลุงบุญ บางครั้งมันก็ยืนอยู่หน้าต่างห้องนอนของเขาในยามค่ำคืน บางครั้งก็ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้าบ้าน และบางครั้งมันก็ปรากฏตัวอยู่กลางทุ่งนาในยามที่ลุงบุญกำลังทำงาน มันจะยืนนิ่งๆ จ้องมาที่ลุงบุญด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า แต่กลับทำให้ลุงบุญรู้สึกเย็นเยือกไปทั้งตัว ลุงบุญพยายามที่จะทำลายหุ่นไล่กาตัวนั้น แต่ทุกครั้งที่เขาพยายามจะเข้าใกล้ หุ่นไล่กาก็จะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและหายไปในความมืด เขาพยายามที่จะเผามัน แต่ไฟก็ไม่ติด เขาพยายามที่จะฟันมันด้วยมีด แต่มีดก็หักสะบั้น ลุงบุญเริ่มเชื่อแล้วว่า หุ่นไล่กาตัวนี้ไม่ได้มีชีวิตด้วยตัวเอง แต่มันมีวิญญาณร้ายเข้าสิงอยู่ และวิญญาณร้ายนั้นก็กำลังตามหลอกหลอนเขา ลุงบุญตัดสินใจไปปรึกษาหมอผีประจำหมู่บ้าน หมอผีบอกว่า วิญญาณที่สิงอยู่ในหุ่นไล่กา เป็นวิญญาณของคนที่ตายโหงในทุ่งนาแห่งนี้ และมันยังคงผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ หมอผีแนะนำให้ลุงบุญทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณนั้น และสร้างศาลเพียงตาเล็กๆ ไว้ให้มัน เพื่อให้มันได้ไปสู่สุคติ ลุงบุญทำตามที่หมอผีแนะนำ เขาทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่สิงอยู่ในหุ่นไล่กา และสร้างศาลเพียงตาเล็กๆ ไว้ให้มัน หลังจากนั้นหุ่นไล่กาก็ไม่ปรากฏตัวให้ลุงบุญเห็นอีกเลย เสียงแปลกๆ ก็หายไป และทุ่งนาของลุงบุญก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง เรื่องราวของหุ่นไล่กาคืนชีพ จึงกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาในหมู่บ้าน เพื่อเตือนใจให้ทุกคนเคารพและให้เกียรติวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่ต่างๆ และอย่าได้ลบหลู่สิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า